สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ ดอกเข็มครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้เราจะมากิน มาม่าทรงเครื่องครับพี่น้อง มาม่าทรงเครื่องกันครับ ทรงเครื่องมีปลาหมึกครับ หอยแมลงภู่ครับ ผักก็จะเป็นผักบุ้ง หืม ปลาหมึกหอยแมลงภู่เต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ตักขึ้นมาเรื่อยเลยครับ ใส่หลายขนาด <laughs> มาม่าทรงเครื่องครับ นี่ครับ เต็มเลยครับปลาหมึกครับ หอยแมลงภู่เต็มเลยครับ แซ่บกันครับ จากการที่กินธรรมดาใส่ ปลาหมึกกับหอยแมงภู่ไปน่ากินก็เก่าเลยครับผม เบิ่งครับ ใส่หลายอยู่ตัวนี้ ครับ แซ่บๆกันครับ อืม โอ้ยหวน สำหรับคลิปนี้ทำนี้นะครับเนาะอยู่ดีสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ